สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้มากินผัดกะเพรารวมมิตรกันจ้า วันนี้หลากหลายมิตรนะคะ มิตรแรกก็หมู มิตรที่สองก็ไข่เยี่ยวม้า มิตรที่สามก็กุ้งค่ะ รวมกันไปเลยจ้าอยากกินูผัดกะเพราทุกอย่างเลยนะคะ
ขี้หน ตำไม่ละเอียดนะคะ
เลยมาใส่ด้วยกันนะคะ <laughs> ชอบค่ะชอบชอบ
สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้พากิน
มาทานด้วยกันนะคะ เอฟซี
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าใส่หมูสับใส่กุ้งด้วยนะคะ
ตามไปดูเลยจ้า วิธีผัดกะเพรารวมมิตร ง่ายๆ เมนูง่ายๆ สไตล์ป้าแบมมีทุกอย่าง
ไข่เยี่ยวม้า
อยากกินอะไรก็ใส่ไป ไม่ซีเรียสนะจ๊ะ
สับใส่กุ้งนะคะ
อร่อยมากมาเลยจ้า
ป้าแบม
อร่อย อร่อย
อุปกรณ์ส่วนผสมเครื่องปรุงของป้าแบมนะคะ
กุ้งก็มีไข่เยี่ยวม้าก็มีหมูก็มี มีหมดทุกอย่างที่อยากกินเลยจ้า
กะเพรา
ตามมาเลยจ้า ชมคลิปจบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้า BamTourKinTiew อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันเลยนะคะ ลงคลิปใหม่เวลา สิบห้านาฬิกาและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ รับชมได้เลยจ้า ง่ายง่ายนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูเด็ด เมนูกินไม่เบื่อนะคะ ผัดกระเพรานะคะ น้ำมันร้อนก็กระเทียม พริกขี้หนูตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แต่แซ่บอีหลี อร่อยลำแต่แต่เจ้า
วันนี้นี่รวมนะคะ ทั้งกุ้ง ทั้งไข่นะคะ ทั้งหมูนะคะ ทุกอย่างนะคะ การผัดรวมเลยนะคะ รวมทุกอย่างเลยนะคะพี่น้อง วันนี้เราไม่ได้แยกประเภทนะคะ ไข่เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ไปนะคะพี่น้อง ถ้าแบมอยากกินทุกอย่างแบมก็ใส่ไปนะ ผัดไปเลยค่ะ ผัดออกมาก็จะได้ น่าทานมากๆเลยนะคะเพราะว่าเรากินทุกอย่างนะคะ อยากกินอะไรก็ใส่ไป นะคะ แซ่บอีหลีนะคะ ผัดไปเลยจ้าผัดไปเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างไปเลยนะคะ ทุ่มตัวโตๆนะคะ แล้วก็ใส่ ปรุงรสเลยนะคะ น้ำตาล ผัดได้เลยค่ะ สีสันรสชาติ อร่อยอร่อยนะคะ สีสันสวยงาม กุ้ง หมูนะคะ กุ้งหมู ไข่เยี่ยวม้า อร่อยอร่อยนะคะ แล้วเราก็จะโรยด้วยกระเพรานะคะ ใส่กระเพรานะคะหอมหอม กะเพราหอมๆลงไปเลยจ้า ก็จะได้เมนู เดี๋ยวลืมค่ะ เดี๋ยวลืมหอมหัวใหญ่ มาช่วยกันเลยจ้า เราก็จะได้เมนูอร่อยเลิศรสเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะมื้อนี้ อร่อยมากๆเลยจ้า อยากกินอะไรก็ใส่ไป นะคะ หอมกะเพรานะคะ หอมมากๆเลยนะคะ หอมจังเลยนะคะ กุ้ง กุ้ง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  น่าทานจังเลยนะคะ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้ง โอ้โห โอ้โห น่าทานมากเลย รสชาติของชีวิตนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ทานด้วยกันนะคะ สุดยอด สุดยอดเลยจ้ะ ข้าวรวมนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟจะตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟ กุ้งตัวโตๆนะ กุ้งนะคะ ไข่เยี่ยวม้านะคะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ น่าทานไหมคะ กุ้งเยอะๆเลยนะคะ ทานด้วยกันนะคะ นะคะ เราก็ตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟ เมนู กะเพรา กุ้งไข่เยี่ยวม้านะคะ กะเพราไข่กุ้งนะคะหมู รวมมิตรนะคะอร่อยอร่อยนะคะเสร็จแล้วนะคะ เมนูนี้ก็น่าทานมากเลยนะคะ